สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ ครับวันนี้ก็พามาชม New Holland Ford ครับ T5060 ครับ ดันดินครับ แรงๆเลยพี่น้อง กับงานดันดินครับ ดู แรงจัดเลยครับ กับป๋าจูครับ กับทีมงาน สังวาลย์โชคเจริญยิ่งครับ นะใช่หรือเปล่า ดู ใหญ่ๆเลยครับ กับทีมงานเสียโชคครับ แรงจัดสัมผัสได้ครับพี่น้อง ดันดินกอง10 ล้อใหญ่ๆเลยครับ ป๋าแกก็ไล่ดินมาเรื่อยๆครับ ดู แรงมากเลยครับ ดู อ๋อ สุดจัดครับสุดจัดแรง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  โอ้สุดยอดเลยครับ นานๆทีเราจะได้มาถ่ายรถไถใหญ่ๆแบบนี้ครับ ดันยากครับดินแบบนี้มันเหนียวนะ ย่ำไปย่ำมานี่แน่น ถ้าใครดันไม่ได้ใครดันไม่เป็นนี่ เรียบร้อยเลยครับ ฝีมือครับฝีมือสุดยอดเลย โอ้ แรงแรงแรง ดูครับ ป๋าแกก็ไล่มาเรื่อยๆครับ จับระดับมาเรื่อยๆเนาะ รอ10 ล้อครับ พลาดไม่ได้เลยครับถ้าพลาด นี่เรียบร้อยเลยฝั่งซ้ายมือนี่ ตกน้ำเลยนะ เดี๋ยวดูป๋าแกจะ ยังไงครับจะไล่สเต็ปไหนครับ เดี๋ยวรอชมแกครับ นี่ ไล่เก็บงานไปเรื่อยๆครับมันจะทำง่ายเนาะ รอมาไล่เก็บงานครั้งเดียวนี่โอ้ทำยากครับ เปลี่ยนเกียร์โดย ไม่ต้องหยุดรถให้นิ่งครับ นี่ ได้งานเร็วถ้าทำแบบนี้ครับ ดูครับ ไล่ดินมาแล้วนี่โอ้ ม้วนอย่างดีแล้วครับนี่ นี่ครับ ไม่รู้ว่ากี่เกียร์เนาะ น่าจะ16หรือเปล่า ดูแกจะไล่มาครับ ไล่แบบเนียนๆเลยนะ ดูแกไล่ แบบรถแรงไม่ตกเลยครับ ไล่ ระดับมาเรื่อยๆครับนี่ มันก็10 ล้อก็จะเข้าถึงครับ เดี๋ยวเรารอ10 ล้อก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ ดูครับดิน ถ้าใครดันไม่เป็นนี่ แน่นไปเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูปลาแกครับ เราก็คลิปนี้เราก็ดูปลาแกไล่ดินมันๆเลยครับ รถใหญ่ๆแรงๆเลยครับ โอ้หาง โอ้ดามแบบอย่างหนาเลยครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ติดดินครับดินเหนียวครับ ดินแบบนี้เหนียวครับเหนียว ถ้าขับใหญ่ๆแบบนี้ก็ไม่เหนื่อยครับมันแป๊บเดียวครับ ดูแกจะไล่มายังไงไปยังไง ดูครับดู มาเต็มหน้าเลยครับไม่มีโอ้ไม่แรงไม่ตกเลยครับไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแรงไม่ตกเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวเราดูก่อนฟ้าแกจะไปยังไง โอ้ ใหญ่ๆเลยครับนี่ เนียนกิ๊บเลยครับ ไล่มาแกก็ลูบกลับแบบนี้ นะครับประสบการณ์ สุดยอดเลยครับปลาเนี่ย ดูไล่ดิน โอ้แรงจัดเลยครับ น่าจะ16เกียร์เดินหน้า16เกียร์ถอยหลังหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง New Holland เท่าไหร่เนาะ ดูครับเนียนเลยครับ สุดยอดเลยครับอ่านเกมออกอ่านงานออกครับ ถ้าคนขับประสบการณ์ มีประสบการณ์ครับจะอ่านงานออกครับ จะไม่แบบว่าจะไปยังไงมายังไงครับเพราะว่าดินแบบนี้ก็เกตยากพอสมควรครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปหาปลาแกก่อนครับ นี่ สุดยอด ไล่ดินครับ New Holland Ford ครับอยู่กับ New Holland Ford โอ้ New Holland ครับโอ้ติดปากแต่ New Holland Ford เนาะ แต่ว่าก็เหมือนกันครับ New Holland น่าจะรอ10 ล้อก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูครับป๋าแก นี่ สับเกียร์แล้วครับ โอ้แรง แรงจัดเลยครับ มีหลายเกียร์ให้เลือกครับ มันก็เร็วขึ้นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปด้วย New Holland ครับ ขอลาไปด้วย New Holland ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ดูแกเปลี่ยน ใช้เกียร์ที่เหมาะสมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ